สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนครับ ลองมาดูกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้นะครับ ชาวราศีเมถุนก็คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้เลยนะครับ ดูได้หมดนะครับในคลิปนี้แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น ตรงหรือไม่ตรงเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่ แต่ละพลังงานของแต่ละคนด้วยนะครับ ถ้าไพ่ออกมาเป็นในแนวทางที่ดี แล้วคุณสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับ หรือทำพลังงานของตัวคุณให้ดีทั้งการกระทำคำพูดหรือความคิดต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะมีโชคดีนะครับ หรือสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกว่าขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในลัคนาเมถุนหรือ ราศีเมถุนก็ตามนะครับ มันก็ยังเป็นภาพรวมอยู่เนาะดังนั้นมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แต่สิ่งที่ผมมุ่งเน้นเลยนะครับ ก็คือการให้พลังงานบวกครับให้กับคุณ ให้มี เขาเรียกว่ามีพลังงานดีๆครับในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตนะครับ ก็เผื่อคุณเอาข้อความเมสเสจของไพ่เนี่ยไปปรับใช้นะครับ ลองมาดูกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนเร็วๆนี้ครับ Abundance ครับเงินเงินเงินนะครับ Abundance คือความอุดมสมบูรณ์ครับ คือความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่ง abundance เนี่ยมันไม่ได้มาแค่ในเชิงของกายภาพ เชิงกายภาพคืออะไรนะครับ มันไม่ได้มาแค่ในเนี่ยมิติของ3มิติของเรานะครับ แต่ความอุดมสมบูรณ์มันเริ่มจากจิตภายใน มันเริ่มจากความรู้สึกภายในของเรา มันเริ่มจากความเชื่อภายในของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าข้อความคืออะไร Being a thoughtful steward for the money you already have is the secret to creating more abundance. When you trust yourself to handle more, that when more show up ครับ ก็ต้องบอกว่าพลังงานของความคิดครับ พลังงานของความเชื่อเนี่ย มันคือสิ่งที่จะสร้าง เงินให้กับคุณนะครับ ความลับของความอุดมสมบูรณ์ก็คือการสร้างความอุดมสมบูรณ์จากภายในของคุณนั่นเอง ดังนั้นเมื่อคุณมีความเชื่อว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อคุณมีความเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำอยู่อะครับ มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้แบบ มากมายครับ มันย่อมเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือการสำนึกรู้คุณ เงินเดือนทุกๆบาทของคุณ รายได้ทุกๆบาทของคุณ ไม่ว่าจะน้อยหรือจะเยอะก็ตาม ให้ฝึกการสำนึกรู้คุณไว้ครับ เพราะว่าการสำนึกรู้คุณมันคือพลังงานอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณนั้นอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยครับ มันคือเริ่มจาก ตัวคุณ ความสบายใจของตัวคุณก่อน อะไรจะเกิดขึ้นในเมื่อมันมีเงินขึ้นมา ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา บางคนอาจจะเป็นความคิดต่อยอดสร้างเงินสร้างรายได้ ในอีกหลายๆช่องทางก็ได้ หรือความคิดของคุณการมีความคิดที่ไม่จำกัดเกี่ยวกับเงิน หรืออีกอย่างหนึ่งเลย คุณลองไปเช็คดูครับว่า คุณมีมุมมองต่อคนรวย ต่อความร่ำรวยนะครับ หรือต่อเงินยังไง ถ้าคุณบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะครับ มันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ มันแล้วแต่มุมมองเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า เงินมันสามารถซื้อบางสิ่งบางอย่างที่เติมเต็มความสุขเราให้ได้ เงินคือตัวเปิดโอกาสให้เราสามารถไปท่องเที่ยวได้ เงินคือสิ่งที่เปิดโอกาสให้เราได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้เนาะ และมันก็จะมีความสุขที่เงินไม่สามารถซื้อได้เหมือนกัน ดังนั้นผมรู้สึกว่ามันมี2ด้านนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนเร็วๆนี้ Speak up ครับ If you avoid conflict to keep the peace, you are start a war inside yourself คือการพูดครับ speak up เนี่ยคือการพูดเนาะ การพูดกับการคิดเนี่ยมันเหมือนกัน คุณคิด คุณเชื่อ คุณรู้สึก คุณพูดอะไรออกไปครับ มันคือสิ่งที่เป็นตัวคุณหรือสะท้อนตัวคุณทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดดี การคิดดี การทำดีต่อตัวคุณต่อคนอื่น มันก็คือสะท้อนตัวคุณ หรือการที่คุณพูดไม่ดี คิดไม่ดี รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง มันก็คือการสะท้อนต่อตัวคุณนะครับ ถ้าคุณนะครับมีปัญหานะครับเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับการสื่อสารกับตัวเองนะครับ มันก็คือการที่คุณเริ่มทำสงครามนะครับภายในกับตัวเอง ดังนั้นทุกๆการพูดนะครับในไพ่ใบนี้มันเหมือน โทรโข่งเนาะที่เป็นพลังงานออกมา คุณพูดอะไรกับตัวเอง คุณรู้สึกยังไงกับตัวเองครับ มันจะเป็นความจริงหมดเลยสำหรับคุณ ดังนั้นอะไรจะเกิดขึ้น ผมรู้สึกว่าคุณคิดคุณพูดอะไร มันคือความจริงทั้งหมด ถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้เข้ามาในความจริงนั้นนะครับ แต่มันจะเข้ามาแน่นอน จักรวาลจะส่งเข้ามาแน่นอนนะครับ มันเป็นกฎแรงดึงดูดนะครับ ที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเอง อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ครับ ราศีเมถุน จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของความสร้างสรรค์ การพูดที่สร้างสรรค์ การคิดที่สร้างสรรค์นะครับ หรือการสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง หรือการที่คุณทำงานนะครับ เกี่ยวกับการขายหรือการตลาดหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งเงินนะครับ หรือรายได้ที่มากขึ้นก็ได้ครับ อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้ครับ ชาวราศีเมถุน มี First Chakra Archangel Michael ครับจักราที่1นะครับ หรือรู้จักกาก็คือพื้นฐานการใช้ชีวิตครับ ความรู้สึก มั่นคงในการทำงาน การรู้สึกปลอดภัยในชีวิตการอยู่กับปัจจุบันขณะโดยที่ไม่ได้กังวลกับอนาคต แต่มีเป้าหมายนะครับในอนาคต แล้วก็มี 7 นะครับ หมายเลข 7 ก็คือ Community ถ้าถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันดูเป็นเหมือน คุณอาจจะพาตัวเองครับไปอยู่ในพลังงานที่ดีขึ้นนะครับ ผู้คนที่ดีขึ้นครับ หรือการสื่อสารการติดต่อสื่อสารนะครับ community เนี่ยคือ คุณอาจจะได้ไปอยู่ในสังคมหรือกลุ่มนะครับ หรือสถานที่ที่ ผลักดันคุณ ในไพ่ใบนี้ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ หรือคุณอยากจะมี mindset แบบคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ คุณก็อาจจะต้องพาตัวเองไปอยู่ใน community ครับ หรือสังคมหรือการเสพสื่อที่ ผลักดันคุณนะครับ หรือให้แนวคิดบางอย่างกับคุณดีๆก็ได้ คุณอาจจะไปติดตามเพจที่เกี่ยวกับ เรื่องการลงทุนนะครับ ช่องคุณพอลก็ได้เนาะผมเพิ่งดูไปนะครับ ช่องนี้คือเป็นอะไรที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินการลงทุนได้ดีมากๆเลยนะครับ คือคุณอยากรู้เรื่องอะไร คุณอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไร คุณพาตัวเองไปอยู่ใน community นั้นนะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากๆ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งเพจหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือนะครับถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเอง คุณก็อาจจะพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มหรือเพจนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองก็ได้นะครับ หรือใครที่ธรรมะเนาะก็อาจจะพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มธรรมะกลุ่มกำลังใจอะไรต่างๆ อะไรเหล่านี้ก็ได้ครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะพาตัวเองไปอยู่ใน พลังงานที่ดีนะครับ คุณเลือกที่จะพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ดี คุณเลือกที่จะพาตัวเองไปคบกับเพื่อนที่ดีนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้น แล้วก็ Archangel Michael เนี่ย Archangel Michael เป็นเหมือนอัครทูตสวรรค์ที่เกี่ยวกับความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับในเรื่องราวของ ความอดทนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้เนี่ย รู้จักกามามันคือจักระรากฐานทั้งหมดใช่ไหมครับ มันพูดเกี่ยวกับ โลกทางวัตถุทั้งหมดเลย เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับงานนะครับ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตทั้งหมด ดังนั้นผมรู้สึกว่าในพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันคือ อะไรดีๆนะครับกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณก็ได้ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ชาวราศีเมถุน อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ แล้วก็สีแดงครับเป็นเหมือนสีของ ความรักก็ได้เนาะ สีแดงมันเป็นสีแทนสัญลักษณ์ของจักระที่1อาจจะพูดถึงความกล้าหาญใช่ไหมครับ อาจจะพูดถึงความรัก ในงานในสิ่งที่คุณทำ แล้วมันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณก็ได้ครับ อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุน แฮงแมนครับ Queen of Cups ครับ Ace of Wands Ace of Coins ครับ 8 เหรียญ 8 เหรียญแสดงถึงความอดทน 8 เหรียญแสดงถึงความรักในสิ่งที่คุณทำนะครับ Three of Coins ครับ ก็คือความสมัครสมานสามัคคีนะครับ 3 เหรียญนะครับ อาจจะพูดถึงเงิน พูดถึงความสามัคคี พูดถึงความปองดอง พูดถึงการช่วยเหลือการสนับสนุนนะครับ ที่อาจจะเข้ามาก็ได้ หรือคุณอาจจะสนับสนุนคนอื่นก็ได้ แล้วก็มี Five of Coins ครับ มี Five of Swords หล่นมา แล้วก็มี The Sun ขึ้นมา เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงแป๊บหนึ่ง ในพลังงานของไพ่อะครับ มันขึ้นมาทั้งพลังงานที่ดี พลังงานความขาด พลังงานความกลัว พลังงานความกังวลนะครับ แล้วก็พลังงานที่สดใสของ The Sun ขึ้นมา ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ มันก็คือการที่คุณรู้สึกกับชีวิตของตัวคุณอย่างไร คุณก็จะได้ใช้ชีวิตในแบบนั้น ตอนนี้หลายๆคนครับ Hangman มาเนี่ยคือรู้สึกว่าตัวเองเนาะชีวิตเนี่ยทำไมมันติดขัดการเงินติดขัดการงานติดขัดชีวิตติดขัด คุณลองไปสำรวจดูครับ มันเกิดจากการที่คุณพูดคิดเชื่อรู้สึกแบบนั้นกับชีวิตของตัวคุณหรือเปล่า จริงๆ Hangman เป็นไพ่ของการตื่นรู้ครับ Hangman เป็นไพ่ของการปรับการเปลี่ยนมุมมองเนาะการปรับการเปลี่ยนมุมมองของคุณครับให้มันเป็นมุมมองที่ดีอะครับถ้าคุณดูนะครับ Hangman เนี่ยเหมือนเครียดเลือดลงหัวแล้วนะครับเนี่ยไพ่คนเนี้ยแต่หน้าเขายังยิ้มอยู่ มันเปรียบเสมือนว่าคุณเจออะไรมาหนักๆ คุณผ่านประสบการณ์ต่างๆ จริงๆชีวิตอาจจะเป็นการเกิดมาเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ หาความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ครับ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตในทุกๆโมเมนต์ให้ได้ครับ ในลักษณะประมาณนั้น ดังนั้นตอนนี้เนี่ยชาวราศีเมถุนผมรู้สึกว่าคุณอยู่ในช่วงของการ transform ตัวเองนะครับ คุณอยู่ในช่วงของการที่โอเคแหละ ถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากการพาตัวเองไปอยู่ใน community ดีๆแล้วนะครับ การพาตัวเองไปเสพสื่อดีๆ ไปเสพข่าวดีๆ ไปอยู่กับคนที่ดี ยิ่งคุณสังเกตได้เลยครับ ถ้าคนที่มีพลังงานบวกเยอะๆ หรือเขาเป็นคนที่มี mindset ที่ดีอ่ะ คุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่เหนื่อยอ่ะ จริงๆ ผมเคยอยู่กับคนที่เป็นมลพิษแบบทางความคิด มลพิษในการใช้ชีวิต ผมรู้สึกว่าทำไมเหนื่อยจัง ทำไมล่ะ <laughs> ทำไมเหมือนเขาดูดพลังงานเราไปเยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นคนใกล้ตัวด้วย แต่ทำไมเหนื่อยจังแบบเหนื่อยมากๆนะครับ ดังนั้นแล้วลองพาตัวเองไปอยู่กับคนที่แบบเป็นคนที่บวกมากๆ โอ้โห เหมือนพลังงานเราอัพขึ้นด้วยครับในลักษณะประมาณนั้นนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีเมถุนอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณติดขัดนะครับแล้วก็มันมี Five of Coins ขึ้นมามันมี Five of Swords ขึ้นมาด้วยหลายๆคนเนี่ย ทุกเรื่องเงินเนาะเมื่อไหร่จะรวยนะครับอย่างที่ผมโพสต์ไปเลยคุณต้องเจาะจงไปว่ารวยของคุณคือ รายได้เท่าไหร่ ต่อเดือนรายได้ต่อปีเท่าไหร่ความสามารถศักยภาพของคุณในการหาเงินมีเท่าไหร่ ผมเคย เปิดไพ่ให้พี่คนหนึ่งนะครับ เขาก็มีธุรกิจหลายธุรกิจเนาะ แบบสร้างรายได้ต่อเดือนแบบ10 ล้าน เขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากเลยเห็นไหมครับคุณพร้อมที่จะเหนื่อยไหมอ่ะถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ คนที่มีรายได้เยอะยิ่งมีรายได้เป็นล้าน10 ล้านอ่ะ เขาเหนื่อยนะครับเขาอาจจะมีความเครียดอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาอาจจะรวยจริงแต่แบบเขาอาจจะมีปัญหาอื่นก็ได้ดังนั้นผมรู้สึกว่า คุณหาความร่ำรวยที่ คุณ ไม่ได้เครียดกับตัวเองไม่ได้ซีเรียสนะครับหรือไม่ได้กดดันตัวเองจนคุณป่วยหรืออะไรแบบนั้นก็ได้ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันเริ่มจากตัวคุณพูดเชื่อรู้สึกกับตัวเองก่อนถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเงินคุณอาจจะมีชีวิตที่ดีคุณอาจจะมีที่ดินอะไรต่างๆแต่คุณยังรู้สึกว่าคุณจนอยู่อะนั่นแสดงว่าเป็นภายในของคุณละที่คุณยังไม่พอใจกับตัวเองนะครับ มันคือปัญหาที่คุณต้องไปจัดการกับตัวเองนะครับหรือถ้าใครมีปัญหาหนี้สินอะไรต่างๆแน่นอนว่าหนี้สินมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราไปกู้ยืมมาใช่ไหมครับเพื่อเราซื้อสินค้าหรือบางสิ่งบางอย่างเนาะดังนั้นคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนสร้างหนี้นั้นขึ้นมาแต่ลองเปลี่ยนหนี้นั้น คุณได้อะไรมาผมมีหนี้กยศ.นะครับผมกู้เรียนเนาะผมก็ขอบคุณหนี้นั้นอะหน้าที่ที่เราต้องทำก็คือจ่ายคืนหนี้นั้นไปคือถ้าไม่กู้กยศ.ผมอาจจะไม่มีเงินเรียนก็ได้ดังนั้นคุณลองมองหนี้ว่าคุณได้ อะไรบางอย่างมาจากหนี้คุณได้รถคุณได้บ้าน คุณได้สิ่งของบางสิ่งบางอย่างมาคุณควรขอบคุณนะครับ เรามองหนี้ในมุมมองที่สร้างความทุกข์ให้เราเนาะแต่เราอาจจะไม่ได้มองหนี้ครับในมุมมองที่หนี้ให้อะไรบางอย่างดีๆกับเราดังนั้นแฮงแมนคือการเปลี่ยนมุมมองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าโหทำงานหนักแต่เงินเดือนน้อยเนี่ย คุณก็อาจจะต้องเลือกวิธีที่คิดว่าเฮ้ยแต่คุณยังโชคดีนะที่คุณยังมีงานหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีงานเลยนะอะไรแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าการหาวิธี คิดดีๆกับตัวเราเนี่ยมันจะทำให้คุณพบเจอทางออกนะครับหรือทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นก็ได้หรือบางคนนะครับ Five of Swords มาเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ ปัญหาเกี่ยวกับ การสื่อสารการพูดหรือการแข่งขันบางสิ่งบางอย่างนะครับ หรือการอยู่ในกลุ่ม toxic ดราม่าหรือการเสพสื่อดราม่าเรื่องราวดราม่า พยายามลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ครับว่าเวลาที่คุณไปเสพข่าวดราม่าหรือไปรับเรื่องราวการนินทาซุบซิบอะไรต่างๆมันเหนื่อยไหมนะครับ การซุบซิบการนินทาหรือการ judge คนอื่น หรือการตัดสินคนอื่นอ่ะ มันทำให้คุณตัดขาดจากช่องว่างของความศักดิ์สิทธิ์นะครับของจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง และทำให้คุณสูญเสียการเป็นตัวเองด้วยนะครับ มันไม่ได้เป็นตัวตนที่สวยงามครับแต่มันเป็นตัวตนด้านอีโก้นั่นเอง ถ้าถามว่าอะไรจะเข้ามามันมีเรื่องราวดีๆไหม Ace of Wands เนี่ยนะครับมันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาอยู่นะครับ บางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นนะครับ ชีวิตใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นตัวเองใหม่ เริ่มต้น chapter ใหม่นะครับของชีวิตหรือ เริ่มต้น ที่จะ สร้างคุณภาพชีวิตใหม่ๆให้กับตัวเองให้ดีขึ้น อาจจะเปลี่ยนนิสัยบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ แต่ผมรู้สึกว่า Ace of Wands เนี่ยมันคือไอเดียนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ที่จะไปต่อยอดให้คุณมีเงินเข้ามา มีโอกาสเข้ามา ดังนั้นถ้าคุณอยากจะออกจาก energy ของ Five of Coins ครับ หรือความขาดความพร่องทางการเงิน คุณก็อาจจะต้องหาช่องทางครับที่มันมีรายได้เข้ามามากขึ้น คุณมีทั้ง active income passive income ใช่ไหมครับ คุณมีงานอย่างเดียวตอนนี้นะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันต่อไปอนาคตของคุณไม่อย่าประมาทในการใช้ชีวิต ถึงแม้ว่าคุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิต แต่อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ ลองวางแผนนะครับชีวิตของคุณดูในอนาคตอะครับว่าถ้าคุณสมมุตินะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีงานอะไรมั่นคงอะดังนั้นเราต้องสำรองแผนไว้ตลอดเวลา อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณอีกเงินเข้ามาจากอะไร เงินเข้ามาจาก การทำงานของคุณแน่นอนครับมันคือการทำงาน แล้วก็ความสุขในการทำงานนะครับ enjoy กับการทำงาน หรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มการเรียนต่อการศึกษาหรือได้เข้าไปในสถานศึกษาคณะที่ตัวเองต้องการ ไพ่ใบนี้คือการแบบเดินทางไปต่างประเทศได้ไหมครับผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะมีแนวโน้มการเดินทางไปต่างประเทศได้สำหรับบางคน แต่ตอนนี้เนี่ยมันคือลองหาวิธีให้คุณเนี่ยหลุดจาก energy ของ Hangman การติดอยู่ใน ความคิดความเชื่อที่มันจำกัดคุณไว้ ให้ได้ นะครับ ลองดูความเชื่อเรื่องเงินนะครับว่าเฮ้ยต้องประหยัดเงินถึงจะรวยหรือเปล่า แต่ในยุคสมัยนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นในยุคที่แบบย้อนกลับไปใน 70-60 ปีที่ผ่านมาครับที่ข้าวของตอนนั้นแบบ 10 บาท 20 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ข้าวแบบปาไป 60-80 แล้วเนาะต่อมื้อฮะดังนั้น การประหยัดนะครับมันอาจจะ ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าการ เพิ่มช่องทางให้มันมีกระแสการเงินเข้ามามากขึ้น การจัดการบริหารการเงิน การเอาเงินไปต่อเงินลงทุนให้มันผลิดอกออกผลน่ะ มันอาจจะทำให้คุณรวยมากกว่า แล้วก็ The Sun ขึ้นมาเป็นใบปิดท้าย ผมรู้สึกว่ามันมีสิ่งดีๆนะครับ รอคุณอยู่หลังจากนี้แน่นอน เนี่ยมันเริ่มจากการที่คุณเริ่มปรับความคิดของคุณในไพ่2ใบเนี้ย มันมาเชื่อมโยงกับ Hangman นะครับ แล้วก็ Five of Coins ที่มันเป็นถึงความกลัวความกังวลจากจิตวิญญาณภายในของคุณอยู่ ดังนั้นลองค่อยๆปลดล็อก ลองค่อยๆฝึก ลองค่อยๆ พัฒนาตัวคุณนะครับ ไม่ต้องรีบครับ การพัฒนาตัวเองเหมือนกัน หรือการที่จะเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณตัวเองเหมือนกัน คือไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ การพัฒนาตัวเองมันไม่ควรทำให้ตัวคุณมีความทุกข์ครับในลักษณะประมาณนี้นะครับ มันมีความโชคดี มันมีความสำเร็จขึ้นมาอยู่สำหรับบางคนนะครับ แล้วก็ Queen of Cup เนี่ยพูดถึงความอ่อนไหวเนาะ คุณเป็นคนที่ถ้าไปเสพอะไรที่มันอ่อนไหว คือพลังงานของคุณอะมันดาวลงได้ง่าย แล้วก็มันเพิ่มขึ้นได้ง่ายด้วย มันคือด้วย Queen of Cup เนี่ยมันขึ้นลงทาง emotional อยู่แล้วเนาะ ทางอารมณ์อยู่แล้ว ดังนั้นแบบ เวลาที่คุณเจอสถานการณ์แย่ๆเนี่ย พลังงานคุณก็ตกได้ง่าย แต่เมื่อคุณเริ่มให้กำลังใจตัวเอง เริ่มพูดดีๆกับตัวเองเนี่ย มันก็ยกระดับพลังงานของคุณได้เร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าอะไรจะเข้ามาเร็วๆนี้ ผมเห็นทิศทางชีวิตที่ คุณจะออกจากความทุกข์ได้ คุณจะออกจากปัญหาได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคน บุคคลหรือปัญหาเกี่ยวกับตัวเองก็ตาม Five of Swords ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่มีปัญหากับคนอื่น คุณจะมีปัญหากับการคิด การพูดนะครับ หรือการตอกย้ำตัวเองแย่ๆ คุณจะทิ้งมันไปได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ลองมาดูกันครับว่าอะไรจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ครับ อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณชาวราศีเมถุน บางคนอาจจะเป็นสัญญาณของโปรเจกต์ดีๆนะครับ เพิ่มขึ้นมา Safe Home ครับ I cast this circle round about safety now is beyond doubt ครับ Safe Home เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นหมายถึงการ protect ตัวเองนะครับ จิตวิญญาณภายในอ่ะคุณควรรักตัวเองนะครับ มากๆเนาะ ไม่ควรทำร้ายตัวเอง ในวันที่ผมรู้สึกว่า อันนี้ขอยกตัวอย่างเนาะ ผมอยากจะยกตัวอย่างชีวิตผมอะให้คุณได้เห็นว่า ในวันที่ผมแบบ รายได้ไม่เข้ามา ใช่ วิธีที่ผมคิดกับตัวเองคือ ฉันร่ำรวย ผมคิดกับตัวเอง ผมบอกกับจิตตัวเอง ผมตอกย้ำในจิตใต้สำนึกของตัวเองเลยว่าชีวิตจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นถึงแม้ว่าตอนนั้นนะ ณ ตอนนั้นย้อนกลับไป มีปัญหาชีวิตของตัวเองอยู่ ผมเครียดผมทุกข์ผมร้องไห้เลยครับร้องไห้แล้วก็แบบประมาณ2นาทีเนาะแล้วก็ เหมือนมันหายไปอ่ะเหมือนน้ำตามันให้ความเครียดหรืออะไรมันหายไปแล้วก็ ผมให้กำลังใจตัวเองว่าเราจะลุยเราจะทำ เราจะลองเราจะลุยเนี่ยในงานในช่องในอะไรต่างๆแล้วนะเราจะทำมันเราจะทำเราจะทำเราจะทุ่มเททำไปเรื่อยๆแบบไม่กดดันตัวเองด้วยครับแต่มีความเชื่อแบบ 100% ว่า มันจะสร้างชีวิตให้ดีขึ้นนะครับผมทำแบบนั้นผมบอกตัวเองทุกวันแบบนั้น เรื่อยๆทุกวันทุกวันนี้ผมก็ยังบอกตัวเองอยู่คุณได้ safe home คุณได้ safe travel อะครับมันคือ คุณต้องรู้สึกปลอดภัยให้ได้ key สำหรับผมคือความสบายใจ แล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอันนี้สำหรับตัวผมเองนะคุณอาจจะลองเอาไปใช้ก็ได้ผมรู้สึกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความกังวลเรื่องเงินอะ สังเกตได้เลยผมรู้สึกว่าเงินมันยิ่งหายไปอะหรือเราไปจดจ่อกับเงินที่มันออกไปเราไปจดจ่อกับเงินที่เราต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่างไปแล้วมันมีความเครียดอะมันทำให้กระแสการเงินมันดูติดขัดมันดูแบบมันดูไหลเข้ามายากขึ้นแต่เมื่อลองปรับดูว่าเฮ้ยโอเคเราสามารถจ่ายหนี้ก้อนนี้ได้เราสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เราสามารถจ่ายค่าโทรศัพท์ได้ผมจะบอกตัวเองไปก่อนว่าขอบคุณที่มีเงินจำนวนนี้จ่ายค่าโทรศัพท์จ่ายค่าบ้านจ่ายค่ารถจ่ายค่าอะไรต่างๆได้ผมจะขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพยายามสร้างความรู้สึกบวกกับตัวเองให้ได้ถึงแม้ว่าตอนนั้นเจอปัญหาเนาะผมก็จะพูดแบบนี้และมันก็จะมี เงินเข้ามาจริงๆมันเหมือนแบบเหมือนไม่มีเหมือนไม่มีแต่มันจะมีเข้ามามีเข้ามาจนแบบเฮ้ยจ่ายได้ผมเริ่มเชื่อละว่า เมื่อเราบอกตัวเองดีๆหรือเมื่อเรามีความเชื่อว่า เราจะมีเงินจ่ายตรงนี้ได้มันมีจริงๆมันก็เริ่มเกิดเป็นความเชื่อขึ้นมาเริ่มจากแบบตอนแรกผมไม่ได้เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดอะไรแบบนี้หรอกนะครับ แต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆมันเริ่มเห็นเริ่มเห็นเริ่มเห็นผมก็เลยเชื่อแบบ 100% แล้วก็ผมรู้สึกว่าในไพ่ Safe Home กับ Safe Travel เนี่ยมันคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะครับหรือ DY อาจจะบอกกับคุณว่าสบายสบายครับจงผ่อนคลายตัวเองนะครับไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ แย่ๆด้านไหนก็ตาม หาความสบายใจสร้างความสบายใจให้ตัวเองให้ได้ก่อนแล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณมันมีทางออกเสมอนะครับ มาดูคำแนะนำนะครับว่าไพ่จักรวาลนะครับ Universe ต่างๆเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมถุน Beauty ครับความสวยงามในตัวเองผมรู้สึกว่าในไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือการที่คุณ เหมือนกระจกสะท้อนเหมือนกันเนาะมันคือการสำรวจหรือ การเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์จากจิตวิญญาณภายในของคุณก่อน อย่างที่ผมบอกว่าโลกภายนอกอะสิ่งที่คุณเจอภายนอก มันคือการสะท้อนพลังงานบางอย่างจากภายในของคุณ ดังนั้น การที่จะเปลี่ยนโลกภายนอก คุณก็ต้องเปลี่ยนโลกภายในของคุณให้ได้ ความคิดจิตใต้สำนึก ความเชื่ออารมณ์ ความรู้สึกของคุณ ให้มันเป็นพลังงานที่สะอาด ให้มันเป็นพลังงานของความรัก ให้มันเป็นพลังงานของความสวยงามนะครับ ใส่อะไรดีๆ ให้ตัวเองก่อนเยอะๆเยอะๆลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ beauty เนี่ยคือเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้ครับ แล้วก็มี will power ครับ คุณมีพลังงานในตัวเองอยู่แล้วที่สามารถเป็นใครก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น สามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกรูปแบบของคุณก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น หรือสามารถที่จะจมอยู่กับความทุกข์นะครับ โศกเศร้ากับชีวิตก็ได้ เพราะว่ามันคือพลังงานของคุณ ดังนั้นพลังงานของคุณมันมีพลังงานที่สร้างสรรค์และทำลายตัวเองในเวลาเดียวกัน คุณจงเลือกครับว่าจะใช้พลังงานแบบไหนสร้างชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ นี่ก็อาจจะครบถ้วนครับสำหรับชาวราศีเมถุน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีสิ่งดีๆ ก็ถ้ามันมีข้อความเมสเสจอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานลบผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุน ทุกการติดตามทุกแชร์ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์มีความหมายสำหรับช่อง Quantum The Oracle นี้มากๆนะครับ ก็ขอบคุณครับ